ยังไงเมื่อกี้เปิดมาพี่กายโดนกดไปแล้วตัวนึงไอ้เหี้ยงงเลยพี่กายตายตอนไหนวะ ไม่ทันมอง
Wow, puppy latte art! These baristas are really impressive.
ฟันฟันฟัน ฟันโหดเหมือนโกรธใครมา โกรธพวกแม่งนี่แหละ อาญาไม่มีไอ้นั่น ไม่มี passive แล้วเขาตัดทิ้ง
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
ฉลามโผล่นู่น วะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ขำอยู่ เออ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เนี่ยเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรค่อยๆเดินเติมกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ชนะ ทำเวฟสูงๆเข้าไว้ ตาย
Defeat an enemy.
แน่นอน ฮะ รู้
Want to touch my ears? Sure,
ดูอยู่
please be careful.
An enemy has been defeated.
<laughs> เฮ้ยอาญามาอาญามาแสดงฟอเรนเอาไม่ว่ะฉลาม เลือดไม่พอแต่พอแกล้งได้ไม่ได้ละเทลอยู่
An ally has been defeated.
ยำจริงตรงนั้นอะ มังกรว่ะแย่งไม่ได้มีผนิต พยายามอยู่
Been defeated.
เอรินดอร์น่าจะไม่น่ารอด โอเคอย่างน้อยก็ยังได้มา
Ally has been defeated.
หน่อยเดียว
I can't wait to see what other people look like.
ได้แม่งเลยไหม
Just for you.
An enemy has been defeated.
โอเค มาดิ ยิงป้อมก่อนยิงป้อมก่อนยิงป้อมก่อน ยิงป้อมยิงป้อมเอาป้อมเลยเออ
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เยอะไปเยอะไป เคลียร์คลิปก่อนก็ได้ กลางนะกลาง
Wanna touch my ears?
ดูก่อน ไม่มีฮิวนะ เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม
Your tower has been destroyed.
ดีก่อน ระวังนะขบวนสองตัว กันกายภาพแต่ไม่กันเวทนะ
You notice the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
เอนดอร์มันเอาดาร์กได้ไหมนะพอได้อยู่โอเค
An ally has been defeated.
ตายดิเคียแม่งเข้ามั่วชิบหายเลยกูอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยตรงนี้
Enemy double kill.
แพ้เยอะไกล หลายตัวเลยที่แพ้อะ เนี่ยดูดิ
Enemy onslaught.
ออกทอยกูเล่นสจวตกูก็ออกนี่ใช่ไหม ยังไงเทลมึงอะ ฟิกละ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ละ ไม่มีตัดเลือด อื้อหือ
Enemy quad kill.
โอกาสตัดเลือด
Can't wait to see what other people look like.
Enemy bloodbath.
ช่วยหน่อย ขำอยู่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  โอ้แม่งเอ้ย
Legendary.
เออ พวกกูเล่น fighter อะ
Enemy ultimate.
อ๋อ พันหน้า ไม่ทัน
Legendary.
แม่งเอ้ยไม่มี damage ออกแข็ง
Enemy legendary.
ตายแล้ว
Enemy double kill. Executed. Enemy onslaught.
มันรู้ไงพี่มันเห็นว่าวิ่งแถวนั้นไง ก็พยายามกลับแหละแต่ไม่ได้ ไม่เสียเกิดด้วยนะแม่ง มันมีทุกอย่างอ่ะทั้งเขียวทั้งกรอบเกิดอ่ะไอ้แทบ ของมันเต็มแล้วแหลมไปไหมนะ ทำขนาดนี้ไม่มี DPS จ่าย damage เลย เออ เอาแม่ง คลิปมีไหมจะได้ดัน จับเด็กหลง เออ ตาย
You have defeated an enemy.
ตัดป้อมก่อนละ ได้อยู่ดันยาวจบได้อย่างนี้อาญากับเกลอะ จบได้จบได้ มันทำอะไรเราไม่ได้ด้วยซ้ำ เออแค่นั้นแหละ พอแล้ว